สวัสดีค่ะ พี่มิ้นวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ การแก้กรรมนะคะ ในทางพระพุทธศาสนานะคะ เวลาที่กรรมเก่าส่งผลมาเนี่ยเป็นวิบากให้เราได้รับนะคะ ประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆ ไม่สบายใจนะคะ มีความคับแค้นใจเจอคนไม่ดีพูดจาไม่ดีกับเรานะคะ หรือว่าเจอคนโกงเงินเจอสิ่งต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องเผชิญแล้วเรามีความทุกข์ใจขึ้นมาเนี่ย อันนี้มันเป็นวิบากนะคะ วิบากสำเร็จรูปมาจากกรรม คือการกระทำในอดีตแล้วนะคะ แก้ไขไม่ได้นะคะ วิบากตรงนี้ก็แก้ไขไม่ได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่วิบากที่ณจุดนี้นะคะ มันจะไปต่อได้นานแค่ไหนตรงนี้มันอยู่ในมือเรานะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะรับกับวิบากตรงเนี้ยนะคะ เป็นยังไงนะคะ ด้วยวิธีอะไรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะผลักไสไล่ส่งนะคะ แล้วก็ไม่ยอมรับยิ่งไม่ยอมรับยิ่งต่อต้านยิ่งโกรธโชคชะตายิ่งโกรธคนต่างๆนานา อันนี้เขาเรียกว่ากรรมใหม่นะคะ กรรมใหม่คือความโกรธนะคะ ตรงนี้มันไม่ได้เป็นการแก้กรรมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ มันมีแต่เป็นการที่ทำกรรมใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยวิธีแก้กรรมนะคะ ที่ดีที่สุดนะคะ คือ1คือปล่อยนะคะ เราจะได้บุญกรรมใหม่ กรรมใหม่คือเรากำลังจะปล่อยละ ปล่อยวาง ตายเป็นตาย ไม่มีแล้วมันจะถึงไม่มีกินถึงมื้อไหนถึงอะไร อ่ะฉันยอมฉันพร้อมตายแต่ฉันขอใจสงบนะคะ เราก็จะตายอยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนา อันเนี้ยไปถ้าสมมติตายจริงๆนะ ถ้าสมมติตายจริงๆไปเกิดบนสวรรค์ แต่ส่วนใหญ่ไม่ตายจริงหรอกนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยวางจนถึงที่สุดเนี่ยมันจะมีพลังธรรมที่มหาศาลนะคะ แล้วก็ดึงดูดสิ่งต่างๆ ดึงดูดพาผู้คนมาช่วยเหลือเรา ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามานะคะ เป็นเพราะว่าเป็นพลังแห่งกุศลที่มากมายมหาศาล นะคะ ปล่อยก่อน ปล่อยจิตใจนะคะ ปล่อยจิตใจที่มันต่อต้านเนี่ย ปล่อยคล้อยตามมันไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะผลักไสมันอะเราผลักไสเราจะต้องเอาไอ้ตัวผลักไสเนี่ยออกไปนะคะ นี่เป็นการที่สร้างกรรมใหม่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการสร้างกุศลใหม่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเพราะว่าพอจิตใจปล่อยไปแล้วนะคะ ก็มาอยู่กับกาย มาดูลมหายใจนะคะ ถ้าเกิดยังต้องลืมตาทำมาหากินหรืออะไรต่างๆนานา ก็ทำด้วยสติ เจริญสติทับเข้าไปในการงานด้วยนะคะ นี่คือบุญกุศลใหม่ บุญกุศลใหม่นะคะ ยิ่งมีอำนาจมากขึ้นมากเท่าไหร่ วิบากกรรมที่เราต้องเผชิญในอดีตที่มันกำลังส่งผลมาให้เราเป็นหนี้เป็นสินเป็นอะไรต่างๆเนี่ย มันจะค่อยๆซาลงนะคะ ค่อยๆเบาลงนะคะ เวลาที่พลังงานกรรมมันเบาลง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะว่าพลังงานกรรมเนี่ยมันเป็นพลังงานนะ มันเป็นกลุ่มแก๊สเป็นอะไรต่างๆนานาก็ตามแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นตัวกรรมคือรูปธรรมที่เราต้องเผชิญนะคือตัวเรื่องของเรื่องราวของปัญหานะคะ ตัวเนี้ยถ้าพลังกรรมมันเบาลง เรื่องราวของปัญหานะคะ มันจะถูกปรับเปลี่ยนนะคะ มันจะดึงดูดเหตุการณ์ให้เข้ามาปรับเปลี่ยนปัญหาที่เราต้องเผชิญนะคะ ที่เราเรียกว่าวิบาก ดังนั้นนะคะ การแก้กรรมที่ดีที่สุดคือการทำใหม่ การทำกรรมใหม่ที่ดีและมีพลังอำนาจมากกว่ากรรมเดิมนะคะ ดังนั้นมาแก้กรรมให้ถูกวิธีนะคะ ต้องพยายามฝึกจิตฝึกใจนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ เราก็จะ วนเวียนอยู่กับกรรมเก่าที่ยากลำบากอย่างนี้ไปอีกนานนะคะ ก็จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ใครชอบธรรมะแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนมาร่วมบุญนะคะ บูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแบบนี้นะคะ ของเสด็จพ่อองค์เพชรที่มีพลังงานดีๆของท่านนะคะ พลังงานดีๆต่างๆเหล่านี้จะช่วยเหลือเราทั้งทางโลกและทางธรรม ส่วนปัจจัยค่าครูเนี่ยถือว่าเป็นการถวายการตอบแทนคุณที่ท่านมาสอนธรรมะดีๆกับเรานะคะ มาร่วมบุญกับท่านนะคะ ท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเอง ไม่จำกัดการสร้างบุญไว้แต่การอนุโมทนาบุญของมนุษย์เท่านั้น และเวลาที่เทวดาสร้างทานบารมีนะคะ บุญจะสำเร็จเป็นบุญญาฤทธิ์เป็นอานุภาพฉับพลันทันทีเลยนะคะ ขึ้นกับเทวดา เทวดาจะได้มี เหตุปัจจัยกลับมาช่วยเหลือเราทันทีเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ